ต่อมาข้อตรวจพบทางด้านการบริหารพัสดุในประเด็นที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็คือเขาตรวจพบว่ากรณีการจัดซื้อจัดจ้างที่ระเบียบหนังสือสั่งการกำหนดให้ไม่ต้องดำเนินการในระบบ อี จี พี แต่ไม่ได้ดำเนินการประกาศผลผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้าง และสาระสำคัญของสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือนะครับ ทีนี้ในระเบียบหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องก็คือในหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่วหกสิบสอง ลงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องแนวทางการประกาศผลผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้าง หรือผู้ได้รับการคัดเลือก และสาระสำคัญของสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือ กรณีที่ไม่ได้ดำเนินการในระบบ อี จี พี ที่กำหนดโดยสรุปว่ากรณีการจัดซื้อจัดจ้างที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องดำเนินการในระบบ อี จี พี ให้หน่วยงานของรัฐประกาศผลผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้าง หรือผู้ได้รับการคัดเลือก และสาระสำคัญของสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือ โดยให้จัดทำเป็นรายไตรมาส ทั้งนี้ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันสุดท้ายของแต่ละไตรมาส และก็ส่งข้อมูลผ่านทางระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อขึ้นประกาศในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางและหน่วยงานของรัฐนะครับ อีกฉบับหนึ่งก็คือในหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่วสองศูนย์หก ลงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่อง คู่มือแนวทางการประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลาง และการคำนวณราคากลางเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐนั่นเอง